ยี้กับสายฝนชีช้าง สายรักสายเลือดสัปดาห์ที่ผ่านมาจัดเต็มฉากปะทะอารมณ์ระหว่างเจ้าสัวหวังกับลูกชายทั้งสองนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้พี่ป๋อณัฐวุฒิซึ่งก็ชื่นชมทั้งสองหนุ่ม สมิธเรื่องการแสดงส่วนอเล็กเป็นเรื่องอะไรไปฟังค่ะ
ก็ต้องชื่นชมสมิธนะครับว่าทำได้ดีครับ พยายามจะเข้าไปสู่ใน character นั้น ผมก็ไม่ยอมอยู่แล้ว สมิธเขาก็ไม่ยอม เวลาเราเล่นละครเราก็ไม่ยอมกันทั้งคู่ก็สะใจดีนะครับเขาด่าผมเลยครับ ด่านอกบทด้วยครับว่าพอเล่นกันไปแล้วมันบทมันพาไป ถึงจุดนั้นนะแล้วสมิธเขาก็เหมือนระเบิดออกมา มันก็ มันดีครับ ก็ต้องบอกเลยว่าอเล็กเล่นได้ดีนะครับ เล่นได้ดีแล้วก็แบบ เขาเรียกอะไรอะ ดูเขาอิน กับ character ดีผมชอบ เอาจริงๆไหนๆก็พูดแล้วพูดได้ใช่ไหมฮะ ไหนๆจะพูดแล้วเขาดูภูมิอกภูมิใจกับไอ้หนวดของเขาเขาอาจจะหล่อสู้ผมไม่ได้อะคือเล็กต้องเข้าใจเรื่องนี้ด้วยไง พยายามจะหล่อแบบคนใส่หนวดมันต้องหน้าตาเข้มๆไงหล่อครับอเล็กหล่อครับ แล้วก็น่ารักผมว่าเป็น character ใหม่ๆของเขานะไม่เคยเห็นเล็ก look นี้พอเขาอินเนี่ยมันก็เลยยิ่งทำให้เราเห็นพลังของเขาทางการแสดงครับสุดยอด ผมหล่อกว่าเยอะ ผมใส่แล้วผม นี่มีหนวดปะล่ะ ถ้ามีหนวดใส่ปุ๊บอเล็กก็อเล็ก
คนหนึ่งการแสดง คนหนึ่งหล่อ ได้พ่อทั้งคู่ ถูกไหมคะพี่ป๋อ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง